บริษัทเทคนางฟ้าอเมริกาจะสามารถ dominate เอ ไอ โดยไร้คู่แข่งได้เนื่องจากเขาสามารถเข้าถึงทรัพยากรชั้นสูงด้วยเงินทุนมหาศาลได้เนี่ย มันจะไม่จริงละ
แปลว่านางฟ้าก็จะมีคู่แข่งเกิดขึ้นมาอีกมาก ไม่จำเป็นจะต้องร่ำรวยหรือว่ามีทุนหนา ก็อาจจะสามารถทำได้
อืม ใช่ ต่อไปเราจะไม่ได้ยินเฉพาะ เอ ไอ สัญชาติอเมริกา ต่อไปก็จะมียุโรป มีเอเชีย อาจจะมีลาตินอเมริกาก็ได้ ผมก็คิดว่าถ้ามันต้นทุนมันแค่ ห้าหก ล้านเหรียญในการพัฒนาเนี่ยมันทำได้ทุกที่อยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ทำให้ความเสี่ยงในระยะยาวมันก็เพิ่มขึ้นไว้ มันอาจจะมีคู่แข่งมากขึ้นนะ อเมริกาจะได้เปรียบที่เริ่มก่อน แต่ถ้าวิธีการมันต้นทุนต่ำลง มันก็จะเริ่มมีการไล่หลังขึ้นมา
นาทีนี้เนี่ยมันมันบอกได้หรือยังว่าการพัฒนา เอ ไอ อย่างจีนเนี่ยก็อาจจะสามารถเอาชนะ เอ ไอ ในสูตรแบบอเมริกาได้ สุดท้ายนะคะ จะทำให้เทคของจีนดูน่าสนใจมากขึ้นหรือเปล่าในวิวพี่โรจน์
คุณกีต้าคำถามเนี้ยตอบง่ายมากเลยให้ไปดูราคาหุ้นมาหุ้นจีนเนี่ยโดยเฉพาะ เอ ไอ ทั้งหลายที่เป็นผู้ทำ เอ ไอ อาลีบาบาก็ดีไปตู้ก็ดีเนี่ยบวกนะฮะหุ้นกลุ่ม เอ ไอ ของจีนเองเนี่ยมันก็วิ่งขึ้นมาเหมือนกัน
ท่านสามารถรับชม rerun ย้อนหลังทุก sessions ใน Main Stage ของงาน Follow the Future ผ่านทางออนไลน์ได้แล้ววันนี้ สแกน คิว อาร์ เพื่อซื้อบัตร
บรรดาถ้า NVIDIA ออกไปในนางฟ้านะที่เหลือเนี่ยคือคนพัฒนาละ เอ ไอ นะซึ่งอย่างที่ผมเรียนไปว่าวิธีการที่ DeepSeek ใช้เนี่ยวิธีการมันไม่ใช่เรื่องใหม่และทำเป็นกันทุกคนทำงี้ดีกว่าอ่าเพียงแต่ว่าไม่เคยเอามาใช้วิธีนี้ไม่เคยลองวิธีแบบนี้เท่านั้นเองเพราะงั้นเนี่ยในอีกด้านหนึ่งเองเนี่ยบริษัทนางฟ้าเขาคิดว่าวิธีการของ DeepSeek มันได้ผลจริงเนี่ยก็ไม่ยากที่เขาจะ Copy เลียนแบบแล้วลดต้นทุนเขาเองได้ในเชิงนั้นก็เป็นบวกกับบริษัทเหล่านี้แต่เชิงที่เป็น negative เนี่ยมันจะทำมันคือเกิดจากการที่ว่าจากเดิมที่เราเคยคิดว่าบริษัทเทคนางฟ้าอเมริกาจะสามารถ dominate เอ ไอ โดยไร้คู่แข่งได้เนื่องจากเขาสามารถเข้าถึงทรัพยากรชั้นสูงด้วยเงินทุนมหาศาลได้เนี่ยมันจะไม่จริงละเพราะงั้นต่อไป player หรือว่าเขาเรียกโหมดเนาะของการแข่งขันเนี่ยมันจะลดลงไปเยอะทีเดียวบริษัทต่อไปก็เลยกลางๆจากยุโรปจากญี่ปุ่นจากเอเชียเองเนี่ยก็สามารถจะใช้แนวทางเดียวกับ DeepSeek เนี่ยในการเข้าไปพัฒนา เอ ไอ ด้วยต้นทุนที่ไม่ได้สูงเหมือนกับนางฟ้าได้คือลดต้นทุนของนางฟ้าได้อะจริงอืมแต่ competition มันจะสูงขึ้นเยอะเพราะว่าต่อไปมันไม่ใช่มีแค่นี้ที่ทำได้แล้วเฮ้ยมันมีอีกเต็มเลยที่เขาสามารถทำได้ด้วยเงินทุนที่มันไม่ได้สูงมากถ้าจริงนะ
แปลว่านางฟ้าก็จะมีคู่แข่งเกิดขึ้นมาอีกมากนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องร่ำรวยหรือว่ามีทุนหนา ก็อาจจะสามารถทำได้
อืม ใช่
อืม
ใช่ครับแล้วก็อย่าลืมนะว่า DeepSeek เนี่ยมันเป็น Open Source เนาะคือมันเปิดเผยให้ทุกคนเอาไปใช้ได้ทั้งในเชิงพาณิชย์และไม่พาณิชย์อ่ะมันคุณจะ
ค่ะ
Copy ทำอะไรก็เชิญเลยเต็มที่อะไรเงี้ยแต่ผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณเอาไปใช้ต่อเขาก็ยังต้องมี เขาเองเขาก็ยังต้องมี Data Center เขาก็ยังต้องใช้ จี พี ยู ในการ train ต่อยอดอยู่ดีนะ อันนี้ก็ต้องบอกให้ฟัง เพียงแต่ว่ามันจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยมันกระจายมากขึ้น มันไม่ได้อยู่แค่คนไม่แค่คนกลุ่มแคบๆ เหมือนอย่างที่โดนัลด์ทรัมป์ก็อาจจะอยากให้เป็น
ค่ะ ประเด็นที่พี่รถพูดมาเมื่อสักครู่ดีมากนะคะ คือมันเป็นภาพของ เรื่องการเข้าสู่ตลาดนะคะ คือเหมือนโหมดมันลดลงแล้วนะคะ แล้วก็นาทีนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ภาพอาจจะดูเปลี่ยนไปแล้วนะคะ จากที่คิดว่าจะไม่มีใคร เข้ามาสู้นะคะ คือไร้เทียมทานเลยนะคะ เอ ไอ ค่ายอเมริกาเนี่ยแต่ว่าคือตอนนี้เนี่ยจีนก็ทำได้แล้วนะคะ คือของถูกด้วยอ่ะของถูกและดีนะคะ มาสไตล์จีนมาแบบนี้อีกแล้ว แล้วก็พัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่ใช้สูตรแบบที่ไม่คาดคิดว่าจะทำได้นะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ย นาทีนี้เนี่ยมันมันบอกได้หรือยังว่าการพัฒนา เอ ไอ อย่างอย่างจีนเนี่ยก็อาจจะสามารถเอาชนะ เอ ไอ ในสูตรแบบอเมริกาได้แล้วนะคะ ที่ล้ำมานานแล้วก็ใช้เงินลงทุนเยอะนะคะ แต่มาแบบจีนเนี่ยเขาเขามาในรูปแบบนี้เนี่ยมันก็สามารถเอาชนะได้นะคะ ถือว่าชนะแล้วหรือยังในแง่ของถ้าเราบวกต้นทุนกับวิธีการเข้าไปด้วย
อืม คือคือคือถ้าเอา performance เนี่ยมัน on par แต่ว่าในเรื่องที่ทดสอบนะ ในเรื่องที่ยังไม่ทดสอบก็ไม่รู้เป็นยังไงนะ ก็ต้องไปลองดูกัน ในแง่ต้นทุนเนี่ยต่ำกว่าแน่นอน อันนี้ค่อนข้างชัด อ่า เหลือคำถามที่ต้องตอบคือว่าแล้วมันต่อยอดจากตรงนี้ได้ไหม คือถ้ามันทำได้เท่ากันแต่ทำได้แค่นี้แหละ capacity ของวิธีการนี้ได้แค่นี้ มันก็ไม่สามารถจะไปต่อได้อย่างนั้นทุกคนก็ต้องกลับไปใช้วิธีเดิม คือ training ด้วย ซุป เอ่อ เขาเรียก supervised fine tuning โดยคนเนี่ย เหมือนเดิมแล้วต้นทุนก็จะกลับไปบวมใหม่ มันก็มันก็มีคำถามที่ต้องตอบอีกหลายเรื่อง ซึ่ง community ก็ต้องหาคำตอบกันไปว่าเออมันมันมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้ามันเป็นจริงมันต่อยอดได้ด้วยเนี่ย ผมว่าอันเนี้ยเออมันก็จะทำให้ landscape การแข่งขันเปลี่ยนไปตลอดเลย ต่อไปเราจะไม่ได้ยินเฉพาะ เอ ไอ สัญชาติอเมริกา ต่อไปก็จะมียุโรป มีเอเชีย มีแอฟริกอาจจะมีลาตินอเมริกาก็ได้ ผมก็คิดว่าถ้ามันต้นทุนมันแค่ห้าหกล้านเหรียญในการพัฒนาเนี่ยมันทำได้ทุกที่อยู่แล้วถูกไหมในทุกที่ในโลกอยู่แล้ว ไอ้ software engineer หรือว่า coding โปรแกรมเมอร์เก่งๆ ก็มีทั่วโลกเหมือนกัน อินเดียเขาก็มีเยอะ
ค่ะ อย่างนี้คือมุมพี่โรจน์เองนะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างจะมอง positive นะคะ กับหุ้นอเมริกา แล้วก็กลุ่มธุรกิจที่แข็งแกร่งอย่างเทคโนโลยีมาโดยตลอดนะคะ มุมมองอาจจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า ทั้งความน่าลงทุนของหุ้นอเมริกาด้วยนะคะ ในวันนี้ที่ที่เจอความเสี่ยง bubble นะคะ แล้วก็หุ้น tech ที่มีภาพการแข่งขัน มิติการแข่งขันที่เปลี่ยนไป
คือ ถ้าเอา benefit of doubt นะ คือทุกอย่างยังไม่แน่นอนอะไรเงี้ย ยังมีความที่มีคำถามที่ต้องตอบต่อยอดออกไปเอง ผมก็คิดว่าอย่างไรเสียเนี่ย คนที่มีทุนเยอะกว่าก็ย่อมได้เปรียบมากกว่าแน่นอนอยู่ละ แต่ว่ามันจะได้เปรียบมากหรือได้เปรียบน้อยเนี่ย มันก็ต้องไปดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ผมก็ยังมองว่าภาพของประเทศนวัตกรรม หรือว่าตลาดที่มันมีความได้เปรียบในเชิงแข่งขันด้านนวัตกรรมเองเนี่ย มันก็ยังอยู่ มันอาจจะไม่ได้ supremacy คือผูกขาดแบบ เด็ดสมบูรณ์อย่างที่เคยอย่างที่เคยคิดว่าจะเป็นกันอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่จะคิดว่าแล้ว ยู เอส มันจะสามารถมันบริษัทใหญ่ๆในเทคโนโลยีมันจะพ่ายแพ้ในสงครามครั้งนี้ด้วย resource ที่ต่ำกว่าเยอะๆเองมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายหรอกอย่างที่ผมบอกเขา copy แบบเดียวกันก็ได้มันก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็ทำให้ความเสี่ยงในระยะยาวมันก็เพิ่มขึ้นว่ามันอาจจะมีคู่แข่งมากขึ้นนะอเมริกาจะได้เปรียบที่เริ่มก่อนแต่ถ้าวิธีการมันต้นทุนต่ำลงมันก็จะเริ่มมีการไล่หลังขึ้นมาก็ต้องไปดูอีกว่าแล้วหลังจากนี้ทาง สหรัฐเองเขาจะทำนโยบายแบบไหนเขาเห็นว่าขนาดนี้บีบขนาดนี้คุณยังสามารถที่จะตามมาได้ก็บีบให้มันหนักกว่านี้ดีไหมอะไรเงี้ยอ่ะมันก็เป็นคำถามที่ที่มันมีหลายสมสมการคำตอบที่เราจะต้องมาดูกันนะแต่ผมก็คิดว่าวันนี้ก็ยังคิดว่าภาพตลาดสหรัฐเองระยะสั้นเองอ่ะจะมีความผันผวนอย่างที่บอกว่าว่ามันมีคู่แข่งใหม่ๆขึ้นมาแต่ก็ยังมองว่ายังน่าลงทุนอยู่ ส่วนตลาดอื่นๆเองเนี่ยผมก็คิดว่าภาพวันนี้ even จะต้องบอก DeepSeek มันไม่ใช่บริษัทในเครือของ บริษัทจีนยักษ์ใหญ่นะไม่ใช่เครือ Alibaba ไม่ใช่เครือ Tencent ไม่ใช่เครือไป่ตู้อะไรทั้งนั้นเนาะเป็น Open Source เลยอ่ะ ซึ่งผมก็คิดว่าถ้าเป็น Open Source แล้วมันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ที่บริษัทอื่นๆเขาจะเอาเทคโนโลยีเทคนิค และก็ source code ที่มันเป็น Open อยู่แล้วเนี่ยเอาพัฒนาต่อยอดไปทำให้เทคโนโลยีของจีนเองเนี่ยมันพัฒนาได้เร็วขึ้น อ่ะอีกอันนึงที่อาจจะต้องต้องพูดถึงด้วยก็คือว่าวันนี้ถึงแม้ว่า DeepSeek มันจะดูเจ๋งมากเลยเนาะในเชิงของ performance ในเชิงของ cost saving เนี่ยแต่มันยังติดข้อจำกัดด้วยความเป็นจีนอยู่ คือมันยังมีบางครั้งที่ บางเรื่องนะที่ รัฐบาลจีนยังสามารถเข้าไปแทรกแซงหรือว่าเซ็นเซอร์สิ่งที่เกิดสิ่งที่วิธีการ เอ ไอ คิดหรือตอบคำถามได้ถ้าลองถามอะไรที่เกี่ยวกับไต้หวัน หรือเกี่ยวกับผู้นำจีน มันไม่ตอบ ถามวิธีไหนก็ไม่ตอบ บางครั้งตอบมาแล้วนึกขึ้นมาได้ว่าเอ้ยไม่น่าตอบมันเปลี่ยนคำตอบด้วยนะเออ ก็แปลกดีอ่าซึ่งไอเนี้ยมันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่นักพัฒนา เอ ไอ ก็ต้องคิดว่าอ้าวเฮ้ยถ้าเรา based on source code เนี้ยต่อไปเราก็พูดไต้หวันไม่ได้เลยดิใช่ไหมหรือถ้า
อืม
based on source code เนี้ยอนาคตถ้าจีนเขาอยากจะใส่ ความเชื่อหรือว่าโฆษณาอะไรลงไปในนั้นเนี่ย มันก็จะโผล่ใน source code ที่ทุกคนใช้บนโลกมันก็เป็นอีกเรื่องนึงนะถ้าเอก็ต้องมาคิดต่อยอดเฮ้ยโอเคมันถูกจริงล่ะแต่มันมีความเสี่ยงนะที่จะถูกเซ็นเซอร์หรือถูก
อืม
direct ได้โดยรัฐบาลจีนซึ่งมันพิสูจน์ได้เห็นอยู่แล้วลองวันนี้ก็ได้คำตอบแบบนี้คือไม่ตอบอืมเปลี่ยนเรื่องดีกว่าอะไรซึ่งถามคนอื่นเขาก็ตอบหมดนะ คำถามง่ายๆนี่แหละผู้นำจีนเป็นใครเนี่ยไม่ตอบ อืม ก็แปลว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องอยู่ในใจด้วยว่าเอ้ยมันก็มีข้อจำกัดบางเรื่องที่ มันก็อาจจะเป็นเป็น sensitive เหมือนกันเนาะเวลาเราพัฒนาไปยาวๆคุณก็คงไม่อยากให้ เอ ไอ ที่คุณพัฒนาขึ้นมาถูกเซ็นเซอร์โดยรัฐบาลจีนกระทันหันอะไรเงี้ย ซึ่งก็แปลกใจนะปกติ เอ ไอ เนี่ยมันไม่ควรจะมีอะไรที่ห้ามทำได้ไงเออแต่ เอ ไอ เหล่านี้เขาห้าม เอ ไอ คิดได้ด้วยนะอ่ะก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมอีกขั้นหนึ่งแล้วกันนะในการในการควบคุมดูแลต่างๆ
ค่ะ ทีนี้อาจจะมีคำถามถึงผู้ที่พัฒนา เอ ไอ นะคะ ค่ายอื่นๆที่เป็นคู่แข่งนะคะ เอ่อ Microsoft ก็ตามนะคะ หรือว่า เอ่อ Gemini ของ Google เองก็ตามนะคะ เขาจะมี เอ่อ เอฟเฟกต์ มากน้อยแค่ไหน คืออันนี้คือในเชิงของการแข่งขันพัฒนาตัวแพลตฟอร์มหรือว่าตัวโมเดล เอ ไอ
อืมอืมคือคือผมว่าอย่างนี้นอกจาก OpenAI เนาะคนที่เหลือนี่ผมว่าลึกๆเขาก็คงรู้สึกเสียหน้าพอสมควรแหละ <laughs> เพราะว่ามันมันแพ้เลยอ่ะทำรถมันแพ้เลยอ่ะเออแพ้จีนที่มีสเกที่มี resource น้อยกว่าผมว่าเนี้ยเขาก็ต้องมาพิจารณาตัวเองอ่ะว่าเอ้ยแนวทางที่เขาทำอยู่เหมาะสมที่สุดไหมอ่ะแล้วเขาจะมีการปรับแนวทางการจัดการพัฒนา เอ ไอ อย่างไรนะฮะผมว่าเขาคงอยู่นิ่งไม่ได้หรอกที่คุณกีตาร์พูดถึงประชุมด่วน War Room ของ Meta มันเป็นไปได้เพราะ Llama เนี่ยก็เป็นหนึ่งในโมเดลที่มัน inferior กว่า อาร์ หนึ่ง ของจีนที่พูดถึงเนี่ยก็ก็ก็ต้องมาแก้ก็ต้องมาหารือกันนะว่าเขาจะไปในแนวทางไหนแต่อย่างผมไม่บอกว่าวันนี้มันเหมือนกับว่า เอ ไอ ในใน Industry Landscape เองที่มีการแข่งขันอยู่เดิมทีมันเคยคิดว่าจะมีแค่ผู้ชนะไม่กี่รายแล้วก็เห็นหน้าตาอยู่แล้วว่าเป็นอย่างนี้ตอนนี้มันก็เริ่มไม่แน่ละว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องตามดูกันต่อไปใกล้ที่สุดก็คือคอมเมนต์ของผู้บริหารบริษัทนางฟ้าที่จะเกิดขึ้นนี่แหละว่าเขารู้สึกอย่างไรต้องมีคนถามอยู่แล้ว basic แน่นอนนะเราไปตามฟังกันได้เลยไม่ได้ฟังแต่คำพูดเลยนะฟังวิธีการที่เขานำเสนอและน้ำเสียงเขาด้วยนะเขามั่นใจขนาดไหนในสิ่งที่เขาทำอยู่
สุดท้ายนะคะ จะทำให้ เทคของจีนดูน่าสนใจมากขึ้นหรือเปล่าในวิวพิโรจน์ดูน่าจับตาหรืออย่างน้อยก็ดูน่าติดตามพัฒนาการของเขามากขึ้นไหมมันอาจจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ขึ้นมาหลังจากที่ DeepSeek เนี่ยดูเหมือนว่าเปิดศักราชแบบชัดๆนะคะว่าคือเป็นการแบบเปิดหน้าแล้วก็คือชนกันได้แบบที่ไม่เสียศักดิ์ศรี
อ่ะคุณกีต้าคำถามนี้ตอบง่ายมากเลยให้ไปดูราคาหุ้นมันเนาะเราจะเห็นว่าเมื่อเช้าเนี่ยหุ้นจีนเนี่ยโดยเฉพาะ เอ ไอ ทั้งหลายที่เป็นผู้พัฒนา เอ ไอ Alibaba ก็ดีไปตู้ก็ดีเนี่ยบวกนะฮะ อีเวนต์ตอนนี้ Pre Market ก็ยังบวกอยู่นะอ่า
อืม
มันก็เป็นการบอกว่าเดิมทีที่ผมว่า อีเวนต์ Alibaba เองอ่ะที่เขาพูดถึงที่เขาไม่ ไอ พี โอ ไอ้ Unit Cloud ของเขาเพราะเขาบอกว่าตัวเขาเองอ่ะถูก sanction ถูกแบนจากการได้ชิประดับสูงมันทำให้เขาไม่สามารถจะพัฒนาแข่งขัน Data Center กับ Western ได้นี่เขาพูดเองเลยนะในเหตุผลที่เขาไม่เข้า ไอ พี โอ อ่ะถ้ามันมีวิธีอื่นที่มันสามารถจะทำได้ก็แปลว่าข้อจำกัดพวกนี้มันก็ไม่จริงนะก็ต้องกลับมาใหม่ก็มีความหวังมากขึ้นนะว่าเฮ้ยว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องมี
อืม
resource เยอะแบบนางฟ้าก็ได้คุณอาจจะถูก sanction ถูกแบนให้ใช้ชิปที่มันเก่าๆก็ได้หรือคุณอาจจะใช้ชิปที่พัฒนาเองภายในประเทศก็ได้มันอาจจะเพียงพอถ้ามีเทคนิคที่ดีพอเนี่ยมันอาจจะสู้กับเขาได้เนี่ยมันก็เกิดความหวังขึ้นมาเราก็คิดว่าพวกนี้มันสะท้อนในราคาหุ้น มันก็จะเห็นนะว่าเออหุ้นกลุ่ม เอ ไอ ของจีนเองเนี่ยมันก็วิ่งขึ้นมาเหมือนกันในช่วงเมื่อวะเมื่อเมื่อเช้านี้เนาะแล้วก็ตอนนี้ด้วยนะฮะผมว่าภาพมันเหมือนการปรับสมดุลนะจากที่เคยคิดว่ามันจะ extreme ทางด้าน ยู เอส เป็น เอ ไอ supremacy อย่างเงี้ยมันก็เริ่มมีคู่แข่งมากขึ้นแล้วคนที่มันเคยไม่มีความหวังแล้วอ่ะหรืออาจจะหวังน้อยแล้วมันไม่รู้สึกว่ามันเสียเปรียบมากมันก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็มีโอกาสในการจะสู้นี่หว่าถ้าเรามีวิธีการที่ดีพอถ้าเรามีไอเดียที่ดีพอเนี่ยบางที resource เรื่องกำลังเงิน หรือว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆมันอาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็แสดงว่า เอ ไอ สายจีนนะคะ หรือว่า เทคจีนเนี่ย มันก็จะดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นใช่ไหม
จะดูมีความหวังมากขึ้นอืม มากขึ้นอันนี้จริงใช่
ค่ะ สุดท้ายนะคะ อีกหุ้นหนึ่งเพราะว่านี้ลงหนักมากนะคะ เอ เอส เอ็ม แอล ลงมาเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มี เอ่อ เอฟเฟกต์ ใน Fundamental ไหม นอกจาก Sentiment ที่ ที่ได้รับผลกระทบในวันนี้
อืม ผมว่า เอ เอส เอ็ม แอล นี่มันเรื่องเดียว NVIDIA นะคือถ้าคนคิดว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องเร็วมากก็ได้งั้นคุณจะทำสองนาโนเมตรหนึ่งนาโนเมตรไปทำไมใช่ไหมก็ทำให้ไอ้ไอ้รายได้ที่เขาหวังว่าเขาจะได้เพิ่มขึ้นจากเทคโนโลยีการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ชั้นสูงที่มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยถึงจุดหนึ่งมันก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นจะต้องลงทุนขนาดนั้นอะไรเงี้ยผมว่า เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ยก็คือ story เดียวกันกับ NVIDIA นี่แหละที่รอการพิสูจน์ว่าตกลงวิธีการ training model ของเอ่อ DeepSeek เนี่ยมันได้ผลเหมาะสมและมันมีมันต่อยอดได้ในระยะยาวหรือเปล่านะผมว่าคำตอบเดียวกันมันก็น่าจะไปพร้อมๆกันและมาพร้อมๆกันนี่แหละทั้ง เอ เอส เอ็ม แอล แล้วก็ NVIDIA นะฮะ
ค่ะ ท้ายที่สุดนะคะ ในเชิงของคำแนะนำในการลงทุนนะคะ ในเมื่อ เอ่อ พี่โรจน์บอกว่าเราอาจจะต้องรอการ confirm นะว่าบรรดาผู้ที่เป็นผู้ตัดสินก็คือบรรดา Big Tech นะคะ นางฟ้าที่เหลือที่จะเป็นผู้ซื้อผู้ลงทุนเขาจะ action ยังไง เอ่อ ในช่วงฝุ่นตลบนี้เนี่ย เอ่อ มันเสี่ยงหรือเปล่าที่เราจะ action เราควรรอให้เหตุการณ์ชัดเจนก่อนแล้วค่อยตัดสินใจในการจะลงทุนนะคะ หรือว่าในการจะปรับพอร์ตทั้งหุ้นอเมริกาทั้งหุ้น tech เหล่านี้นะคะ หรือบางคนบอกว่าตัดสินใจช้าหรือว่า action ช้าก็เสียโอกาสเพราะวันนี้หุ้นลงมาเยอะนะถูกเชียวอะไรอย่างเงี้ย
ความเห็นผมนะคือคือสิ่งที่กำลังจะเกิดเนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนของอุตสาหกรรมได้เหมือนกันนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าถามผมว่าคุณจะไปเก็งเราจะไปเก็งกำไรจากการที่คิดโอ้มันลงมาเยอะรีบซื้อไปเดี๋ยวมันจะดีขึ้นอันเนี้ยบางทีมันอาจจะดูเสี่ยงจนเกินไปถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นจุดเปลี่ยนจริงๆอย่างเงี้ยก็แปลว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยวันเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปหมดเลยผมก็คิดว่าถ้าจะให้เหมาะสมนะสำหรับท่านที่อาจจะยังไม่ได้มี exposure อะไรอยู่เนี่ยก็รอดูความแน่นอนก่อนดีกว่า คือถ้าเกิดมันประกาศถ้าเกิดว่าความเห็นของผู้บริหารบริษัทนางฟ้าเขายืนยันมั่นใจว่าวิธีการเขาทำถูกต้องแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าอย่างนั้นเนี่ยตลาดมันคงกลับขึ้นไปได้แล้วเราก็จะอยู่บน assumption แบบเดิม
อืม
ก็น่าจะดีถึงแม้เราจะต้องซื้อแพงไปสักห้าหรือสิบเปอร์เซ็นต์ก็ตามนะแต่ความมั่นใจว่าเราซื้อเราจะไม่ขาดทุนเนี่ยมันมันน่าจะสบายใจกว่า สบายใจกว่าที่ไปเสี่ยงแล้วมันผิดอะไรเงี้ย นอกจากคุณจะมีความมั่นใจมากๆเลย ว่าสิ่งที่ DeepSeek กล่าวอ้างเนี่ยมันไม่จริงมันต่อยอดไม่ได้อย่างเงี้ย อ่ะ อย่างนั้นก็ลุย อ่ะ มันก็จะเป็นโอกาสในการซื้อแต่ผมไม่ได้มีความมั่นใจในระดับนั้น อ่ะ ไม่มั่นใจนั้น ก็มีความลังเลในด้านนี้อยู่พอสมควรเหมือนกัน ก็คิดว่า wait and see น่าจะดีกว่านะ ซื้อช้ากำไรน้อยดีกว่าซื้อเร็วแต่ขาดทุนแน่นอนนะ ผมว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราคงจะต้องอยู่บนความระมัดระวังนะ เป็นความระมัดระวัง แล้วก็การลงทุนไม่ควรจะเป็นอะไรที่อย่างที่ผมบอกนะ diversify สำคัญเนาะ บางทีเราอาจจะคิดว่าเรามั่นใจมากเราใส่ตัวเดียวหรือ sector เดียวเองเนี่ย มันเจอเหตุการณ์ในลักษณะอย่างเงี้ย มันก็จะรู้ มันก็จะเป็นอะไรที่อันตรายได้เหมือนกัน ก็ต้อง diversify บ้าง ก็คือจะใช้วิวก็ได้ แต่ก็ต้องมีการกระจายความเสี่ยงไปด้วย ผมคิดว่าก็ให้อยู่ด้วยกันนะครับ